โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher X2 อยู่กับผมครูต้วย 56 มม วันนี้เราก็มาอยู่กับการขายรหัส Free Fire เช่นเคยครับวันนี้ก็มีรหัสมากมายไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันนิดๆบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับผมก็จะมาตอบคำถามที่หลายคนถามมาว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชร Free Fire ราคาประหยัดแต่ได้เพชรเยอะมากผมแนะนำร้านนี้เลยร้าน Maru Shop ให้บริการเติมเพชร Free Fire ใช้เพียงแค่ UID ในการเติมเท่านั้นและยังมีบริการเติมเพชร Free Fire ระบบ ID Pass สุดคุ้มบอกเลยว่าถูกกว่า UID แน่นอนเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาหรือตอนเที่ยงถึง 4 ทุ่มนั่นเองอย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยผมก็จะมาตอบคำถามที่หลายคนถามมาว่าพี่ครับผ่อนได้ไหมผ่อนไม่ได้นะครับทำไมพี่ขายถูกจังขายถูกเพราะว่าเจ้าของรหัสเขาฝากขายแค่นี้ครับคือผมไม่ได้บวกราคาอะไรเลยนะครับเขาฝากขาย100ผมก็ขาย100เขาฝากขาย 1,000 ผมก็ลง 1,000 นะครับพี่ครับผมจะซื้อรหัสติดต่อได้ที่ไหนกดไปที่ description นะครับแล้วก็กดตรงเพิ่มเติมนะครับ show all อะไรต่างๆนะครับนะผมก็จะมีลิงก์ให้ครับไม่ว่าจะเป็นลิงก์เพจลิงก์ Facebook ส่วนตัวฝากเข้าไปแอดเพื่อนได้นะครับและสำหรับใครที่สนใจรหัสที่ขายนะครับทุกคนครับผมก็จะลงข้อมูลไว้ว่ารหัส 001 เนี่ยขายเท่าไหร่รหัส 002 ขายเท่าไหร่ขายออกแล้วหรือยังให้ดูตรงที่ description ตรงใต้คำอธิบายนะครับตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยเจ้าของราคาอาจจะตั้ง 4,500 นะครับแต่พอผ่านไปสัก 2 วันขายไม่ออกเจ้าของราคาอาจจะขายแค่ 3,500 2,000 ประมาณนี้นะครับให้ทุกคนคอยติดตามที่ description นะครับตรงใต้คำอธิบายหรือตรงที่ปักหมุดนะครับโอเคนะทุกคนรู้เรื่องนะครับครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้าที่ 012 นะครับในราคา 2,000 บาทถ้วนครับโปรไฟล์ก็ตามนี้เลยครับหัวขาวผ้าปิดปากนี่ครับชุดอายุเคกางเกงพี่ตูนนะครับรองเท้าไฮไลท์แล้วก็คาตานะสีม่วงเองครับมาดูหน้าโปรไฟล์ครับนะบอกเลยว่ามาด้วยเลเวล 68 ครับไลท์ 4,600 นั่นเองครับทุกคนครับนี่เลยครับแบบว่าสิทธิ์ขั้นสูงเหลืองเตอร์อ่ะโปรไฟล์ก็ตามนี้เลยครับนะต่อไปมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างว่ามีอะไรนะครับมาดูแฟชั่นตัวละครนะครับนะก็นี่เลยนะครับหัวของเราโหเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นหัวขาวแบบตาดำตาแดงหัวพี่ตูนหัวโล้นนะครับก็มีเหมือนกันนะครับหัวโล้นนี่เลยนะครับหัวของ สักดำสักทองอะไรต่างๆนี่ครับหัวของกิงโกะบอกว่าตึงๆอ่ะ นะครับนะไม่ว่าจะเป็นตามนี้ครับนะนี่เลยครับแฟชั่นแว่นตาก็จะตามนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้ากากทุกอย่างครับหัวขาวหนวดขาวอะไรต่างๆครับโอ้โหเยอะมากครับทุกคนครับนี่ครับจราชนคนปล้นโลกอะไรต่างๆมีหมดครับทุกคนครับนะโอเคครับนะมาดูแฟชั่นตากันบ้างครับนี่มีตาแดงมีขอบตาดำขอบตาแดงนะครับเสื้อครับนะมีชุดถอดเสื้อพี่แจ๊ดนะครับนี่เลย นะครับทุกคนครับนะในราคา 2,000 บาทครับทุกคนครับรีบเลยนะบอกเลยว่าวันนี้มีแต่รหัสแบบดีๆครับนะเสื้อแดงแดงซีซั่น8ครับซีซั่น11ครับทุกคนครับนะนี่เลยครับ บอกเลยตึงๆโคตรตึงอ่ะโคตรก๊อตอ่ะทุกคนเป็นไงเสื้อแดงๆทุกซีซั่นนะครับนะเสื้อบอลคือมี1 2 3 4 5ครับทุกคนครับนะชุดส้มของเราก็ยังมีครับบุรุษชุดดำก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนครับโอ้โหรีบเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการครับนะรหัสสินค้า012ในราคา 2,000 บาททุกคนนั่นเองครับ เรามาดูกางเกงกันบ้างครับนี่กางเกงครับเป็นไงชุดพี่ตูนก็ยังมีครับนะทุกคนเต็มชุดเลยนะครับนะมาชุดวันพันแมนส์นะครับหัวโล้นของเรานะทุกคนนะบอกเลยว่าไปสุ่มใหม่นะ500 บาทเลยนะครับทุกคนนะหมดตั้งเยอะทุกคนมาซื้อเอาดีกว่าครับทุกคนนะได้ของแรแบบว่าสิทธิ์ขั้นสูงขั้นก่อนๆด้วยนะครับนะนี่เลยครับรองเท้าเป็นไงรองเท้าใส่ไฮล็อกไฮไลท์ของ RUOK ซื้อไปเนี่ยทำไฮไลท์ได้แน่นอนนะครับทุกคนครับบอกว่าทำพร้อมเลยนะครับนี่ครับนะเซตของเราก็จะมีตามนี้ครับ กล่องก็นี่เลยนะครับนะแพ็กเกจของเรานี่บัตรเพิ่มของเราแล้วก็บัตรอื่นๆครับคริสตัล13 ลูกลูกแก้ว9 ลูกครับนะแล้วก็มีแบบสกาแบบไททันอ่ะพิมพ์เขียวสกาไททันต่อไปมาดูแฟชั่นตัวละครหญิงกันบ้างครับนะทุกคนครับนะตัวละครผู้หญิงก็จะตามนี้เลยนะครับนะนี่เลยครับนะตัวละครพร้อมเล่นอ่ะ โคโน่เนี่ยบอกเลยว่า เล่นทีงุนหงิดเลยนะครับนะนี่ครับทุกคนโอ้โห ตัวละครหญิงเป็นไงตึงๆอ่ะกางเกง APELAPATO มาแน่นอนครับราคา 2,000 บาทเฮ้ยมีหรอราคานี้อ่ะสักดำหัว RUOK แว่นตา RUOK เป็นไง มีมดเป็นไงหัวเอาหมวยหัวอาหมาหัวอาหมีหูหมีนะครับนะนี่เลยครับเซตของสีดาอะไรต่างๆก็ยังมีครับนะอายุโอปางอะไรนะดูดิคนชนคนบนโลกก็ยังมีครับทุกคนครับเฮ้ยมันตึงเกินไปหรือเปล่านะครับรหัสนี้ครับนะ012ราคา 2,000 บาทนะครับทุกคนครับใส่หัว RUOK ครับผมชอบครับ นี่ครับนะดูแว่นตาครับนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงครับนะนี่ครับผมไม่อยากพูดเยอะครับทุกคนครับนะดูเอาเองแล้วกันนะครับ ก็เยอะแยะครับนะนี่ตาครับทุกคนครับเป็นไงตาแบบนี้ก็ยังมีครับทุกคนครับดูดีใครซื้อไม่ทันก็มาเอานะครับนะบอกเลยว่าตานี้ผมอยากชอบมากผมเอาไปใส่เซ็ตผู้หญิงนะดีสุดๆครับทุกคนครับนี่ครับนะชุดเสื้อครับนะ ว่าจะเป็นเสื้อยืดนะครับกางเกง APELAPATO มีแน่นอนครับเสื้อซีซั่นแดงแซงแดงซีซั่น10 10 12 13 4จราชนของเป็นโลกอะไรต่างๆมีชุดบอลชุดนักโทษชุดส้มอะไรต่างๆมีหมดนะครับนะเทควันโดเทควันดอกเทควันด็อกเทควันเด็กเทควันเด็กอะไรก็มีนะครับนะชุดดำเรามาดูกางเกงกันบ้างครับนะมีแค่กางเกงกับ APELAPATO ก็โอ้โหก็ตึงละก็โคตรตึงแล้วโคตรแรงแล้วครับทุกคนนะบอกเลยว่า1ปีมี1ครั้งนะกางเกงตัวนี้ครับ1ปีมี1ครั้งที่จะกลับนำกลับมาขายบางทีก็ปีกว่านะครับนะบอกเลยว่าเพิ่งกลับมาบอกเลยว่าอีกนานกว่าจะมี ต่อไปครับนี่เลยนี่ครับนะบอกเลยใส่อะไรใส่แค่ชุดนี้อ่ะก็จบแล้วเนี่ยนี่ครับใส่แค่ชุดเนี่ยนะชุดที่ผมแต่งตัวให้อยู่เนี่ยก็จบละนะครับเห็นปะครับเรามาดูชุดเซตกันบ้างครับชุดเซตของผู้หญิงโอ้โหเยอะแยะมากมายครับชุดเซตของผู้หญิงนะโอเคต่อไปมาดู คู่หูกันบ้างครับคู่หูก็ตามนี้เลยจิ๊กเก้วนี่ครับนะเอาไป up skill อันเอาซื้อ skill ใส่กันแล้วกันนะครับนะบอกเลยว่ามันไม่ใช่ของ rare เท่าไหร่นะคู่หูนะครับนี่ครับนะท่าไก่ของเราครับที่อยากมีครับนะปาดคออะไรต่างๆขึ้นรถเบนซ์อะไรต่างๆปรบมือท่าแบบ แบบไหม dab ก็มีครับนะท่าสลาม Baby Shark ติ๊กติ๊กติ๊กก็มีครับนะ บอกเลยว่าท่าสิทธิ์ขั้นสูงแบบไม่กลับนะมาขายกระเป๋าครับนะมีกระเป๋ากระต่ายครับนะในราคา 2,000 บาทครับทุกคนครับนะรหัส012ครับ 2,000 บาทนั่นเอง 2,000 บาทฟังดีๆใครเร็วใครได้ครับรีบทักมาเลยนะครับทุกคนอย่าตัดสินใจเยอะไม่ต้องจองครับนะอย่าจองอย่าจองนะครับพร้อมครบโอนเลยพร้อมโอนอ่ะ airboard ของเราครับนี่ครับนะ airboard ของเรานี่ครับต่อไปมาดูร่มชูชีพครับนี่เป็นไงร่มชูชีพก็ไม่เท่าไหร่ครับไซตามะของเรานะครับนะพื้นหลังของเราครับนี่เป็นไง พื้นหลังแร่ๆอ่ะแร่ๆมังกรมังคืออะไรต่างๆเซต season 2 season 1อ่ะรูปของเราก็ตามนี้ครับรูปเหยี่ยวรูปอะไรต่างๆเป็นไง ตึงๆ นะครับแล้วก็ตาต่อไปมาดู skin ปืนบ้างครับในราคา 2,000 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนะ ก็ไปเลยครับโอ้โห G Not อ่ะ 2,000 บาทได้ G Not อ่ะบอกเลยกระบอกละ500นะครับอันนี้นะเขาบอกผมสุ่มไป 5,000 เพชรนะครับนะ M อะไร AK เนี่ยนะครับนะเลยสกาของเรานู่นสกา2กระบอกไททัน2กระบอกครับกอซ่าของเราลั่น2ครับนะ A8 ยังไม่มีครับนะเป็นไงครับ AN ครับทุกคนครับไปสุ่มเอานะครับลั่น2เหมือนกันครับทุกคนครับนี่ทุกคน AUG อ่ะลั่น2แบบว่าเดินยิงขึ้นหัวด้วยที่ก็มี แบบเลยว่าสุ่มถาวรอ่ะเป็นไงดู SMG กันบ้างครับนี่นะครับนะครับ MP Evo นะครับ UMP Evo นะครับนะนี่ครับ เป็นไงราคา 2,000 บาทรีบมาปิดนี่ครับทุกคนใครไม่ปิดเนี่ยเสียใจแย่เลยนะครับนะบอกเลยชุดตึงๆอ่ะ skin ปืนครบเล่นอ่ะพร้อมเล่นอ่ะมาลีครับกระทะแตงโมสุดแรงครับทุกคนครับนะมีดหัวตัดครับนะกระบองแล้วก็คาตานะสีม่วงเองครับก็จะตามนี้เราเปิด15ลูกครับโอ้โหเยอะเกินไปแล้วไอวอล5แบบนะครับนะอาร์เธอร์ของเราก็ปืนยิงยาครับนะไม่ใช่ปืนยิงยาปืนยาพิษนะครับมันก็จะตามนี้ครับนะรหัสสินค้า012ราคา 2,000 บาทถ้วนนั่นเองครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทักเพจครูต้วยมาและกันโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้าที่013นะครับในราคา 3,500 บาทนะครับฟังไม่ผิดครับ 3,500 บาทนั่นเองครับนะดูหน้าโปรไฟล์เลยครับบอกเลยว่าชุดสปอนเซอร์ครับกางเกงไฮไลท์กางเกง RUOK นะครับหมัดไฟนะครับหัวคาวากิของเราโอ้โหโคตรตึงครับมาดูโปรไฟล์ของเราครับมาด้วยเลเวล67ครับไลท์ 4,200 ครับบอกเลยว่าขั้นทองเหลืองอลามครับมีขาวนิดเดียว เป็นไงทุกคนครับเล่นอีกนิดเดียวก็เวล70ล้านนะครับมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างแฟชั่นตัวละครนี่ก็นี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นหัวขาวหัวอะไรต่างๆครับนะหัวขาวหัวดำหัวเขียวหัวพี่ตูนอะไรต่างๆมีแน่นอนครับกางเกงสักดำสักทองอะไรต่างๆครับนี่ครับนะบอกเลยหัว bar1 อะไรต่างๆมีครับทุกคนโอ้โหแล้วหัวยากุซ่าก็ยังมีครับทุกคนครับนะแต่ว่าชุดนี้ต้องตึงๆแน่นอนนะครับนะไปมาดูครับนะนี่เลยครับนะเป็นไง นะครับในราคา 3,500 บาทนะครับทุกคนครับนะ ค่อย slow เอาดูเอานะครับนะบอกเลยนี่ครับเป็นไงมีแน่นอนครับ ชุด RUOK มาละนะครับทุกคนครับ 3,500 บาทถือว่าคุ้มนะครับนะ เป็นไง ไปมาดูเสื้อกันบ้างครับทุกคนครับนะแค่เสื้อสปอนเซอร์นี่ก็คุ้มสุดคุ้มแล้วครับนะชุดของมิตูนครับ เป็นไงนะครับชุดของ RUOK ครับ ชุดแรงแดงมีทุกซีซั่นนะครับทุกคนครับนะเสื้อเลดไลน์ครับเป็นเสื้อยืดเสื้อกล้ามครับนะไม่ใช่เสื้อยืดเสื้อแขนยาวครับนี่ครับชุดบอลครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับนะชุดสปอนเซอร์ของเราพร้อมเล่นอ่ะ 3,500 บาทนะครับทุกคนครับอย่าลืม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 โอ้วันพันแมนก็มีนะครับนะบอกเลยแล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 ของแลเยอะแยะครับรหัสนี้นะครับทุกคนครับนะ 3,500 บาทกางเกงสีขาวของพี่ตูนครับ เป็นไง นี่ครับ ไปหาดูเอาเด้อทุกคนสายไฮไลท์อ่ะหมวก F หมวก O หมวกอัพอะไรอ่ะต่างๆนี่ไงนี่ครับนี่เลยครับกางเกงของเราครับนี่ครับกางเกงตัวนี้ครับผ้าใบเลดอายครับของแท้หายาก หายากมากนะครับทุกคนนะ คือไม่รู้ว่าจะเอากลับมาขายตอนไหนนะครับนะกางเกงสายไฮไลท์ก็ยังมีนะครับไปดูชุดเซ็ตกันบ้างโอ้โห นะครับนะเป็นไงเยอะแยะมากมายครับมาดูกล่องกันบ้างครับโอ้โหกล่องยังไม่ได้เปิดตั้งเยอะครับทุกคนครับแสดงว่ามี skin ปืนครบแล้วนะครับนะนี่ครับชุดเซ็ตครับนะเยอะมากครับที่ยังไม่ได้เปิดนะไปเปิดเองเลยเนี่ย ต่อไปมาดูอื่นๆกันบ้างครับลูกแก้ว24ไม่ใช่ครับคิดตัน24ลูกแก้ว3ลูกแล้วก็ AK ไม่ใช่เดนะครับสกาไททันนะครับทุกคนครับนี่เลยนี่ครับไปมาดูแฟชั่นตัวผู้หญิงกันบ้างครับนะแฟชั่นตัวผู้หญิงกันบ้างขอเป็นตัวโมโคเลยกัน มาเปิดมาก็เวอร์เกินนะครับหัว RUOK แว่นตา RUOK นะครับกางเกงแปโต้รองเท้าโอ้โหสีฟ้านะครับนี่เลยครับหัวของเขานะครับ เยอะมากทุกคนนะดูดิดูดิดูดิ โอ้โหคุ้มอ่ะผู้หญิงก็คุ้มผู้ชายก็เท่ผู้หญิงก็สวยหล่อเท่หล่อเท่อ่ะเป็นไงเซต APELAPATO ก็ยังมีครับทุกคนนะสำหรับใครอยากสนใจก็จะจัดไปครับทุกคนนะ 3,500 บาทครับทุกคน ตึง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 เป็นไง นี่ครับโอ้โหดูดิ มีครบทุกอันอ่ะเป็นไง ต่อไปมาดูชุดเสื้อกันบ้างครับเสื้อก็จะตามนี้นะ asus 12,000ครับแค่ 12,000แค่ asus ก็คุ้มแล้ว 3,500 บาท เราชวนคนปล้นโลก เป็นไง นี่ครับ 3,500 บาทนะครับทุกคนรีวิวเยอะหน่อยนะครับนะเรียกว่าราคาสินค้ามันแพงครับแล้วก็ของมันเยอะมากครับนะบางของในราคาสินค้านิดเดียวผมก็ไปเร็วนะครับนะ บางของราคา300 บาทผมก็ไปเร็วครับกางเกง pato ครับนี่เลยสำหรับใครที่ต้องการนะครับบอกเลย1ปีมี1ครั้งครับกางเกงไฮไลท์ปีกนกครับ เป็นไง รองเท้าของเราก็จะมีครับนะรองเท้าใส่ไฮไลท์ไฮล็อกไฮไลท์อะไรต่างๆครับมีรองเท้าแตะรองเท้าเกี๊ยมอะไรเยอะครับดูชุดเซ็ตของผู้หญิงครับนี่เลยนะครับโอเคต่อไปมาดู คู่หูกันบ้างครับคู่หูมีนกฟินิกส์ครับอัพเต็มแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปมาดูคอลเลกชันกันบ้างคอลเลกชันนี้ครับถ้า Booyah ของเราครับ 3,500 บาทไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปเติมอะไรแล้วอ่ะ 3,500 บาทพร้อมเล่นอ่ะดูดิ Baby Shark จึ๊กๆครับโดดครับโอ้โหดูดิท่าไก่แบบว่าเล่นตั้งแต่ขั้นไหนแล้วคนที่ดูมีท่าไก่จึ๊ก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 โอ้โหเล่นขั้นไปไม่สุดว่ามีท่าปักธงปะเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย กระเป๋าครับกระเป๋ากระต่ายสุดแรครับทุกคนสีชมพูเลยนี่ครับนะไข่ไซตามะเองนะไข่ของไซตามะนะเอาไข่ครูต้วยไปหรือเปล่านะเอาไหม นะครับนี่เลยนะครับแอลบอร์ดของเราก็นี่ครับน่าจะเป็นโลกครับเล่นแล นี่ครับ เจ็บคอ ดูเอานะไม่อยากพูดเยอะ นะครับ มันเยอะจริงๆครับมันเยอะจริงๆครับ 3,500 บาทมันเยอะจริงมากมันเยอะมากครับทุกคนดูดิเลื่อนจนกว่าจะจบอะดูดิ นี่ครับ รูปของเราก็ตามนี้เลยนะครับ ตา โอเคต่อไปมาดูอาวุธกันบ้างครับ 3,500 บาทได้อะไรบ้าง MK โอ้ไม่ใช่ M4 นะสกาไปไง นี่ครับนี่เลยนะครับให้ดูนะครับสกาแบบไม่ใช่สกา AK นะครับ M14 เป็นไงลั่น2เอ้ยสกาเป็นไง สกาของเราก็มีเหมือนกันนะครับ 1,500 บาทครับทุกคนครับนี่แล้วก็นี่เลยครับนะ XM8 ครับลั่น2ครับพร้อมเล่นเลยอ่ะพร้อมเล่นพร้อมเล่นเลยวุ้ยวูดี้วูดเบเกอร์ระยะป๊อกป๊อกป๊อกอ่ะบอกเลยยิงหัวแม่นนะครับนะ ใส่อะไรต้องไม่ควรพลาดนะทุกคนครับนะ นี่ทุกคนดูดี damage ลั่น2 damage 2ลั่น1อ่ะเป็นไงอุ้ยสีทองก็มี เฮ้ยคุ้มคุ้มทุกคนดูดิอุ้ย อุ้ยเกินดูดิ อุ้ย อุ้ยถาวรด้วยอ่ะ ดูพี่ต้นครับนี่เป็นไงพี่ต้นของเราก็มีมาลีนี่ไงมาลีทุกคนว่าอุ้ยกระทะนักแข่งด้วยเป็นนักแข่งเก่านะครับนะนี่ เป็นไงนี่นะครับแล้วก็คาตานะอู้คาตานะสองอันอ่ะดูดิ โคตรเวอร์คาตานะเวอร์อ่ะดูดิซากุระด้วยครับแล้วก็หมัดไฟเป็นรายการหมัดจริงจังครับนี่ครับชกอย่างเงี้ยโอ้ไม่ใช่ครับนะระเบิด20ลูกเวอร์เวอร์ระเบิด20ลูกแล้ว ice wall 11แบบ เป็นไงครับในราคา1ไม่ใช่ค่ะ 3,500 บาทครับกับรหัสสินค้า 00013 นั่นเองครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทักเฟซครูต้วยมาได้เลยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กันที่รหัสสินค้าที่014นะครับในราคา 1,300 บาทครับทุกคนครับนะ 1,300 บาทบอกเลยว่านี่เลยครับนะตัวละครแรๆเลยครับมากับโปรไฟล์ของเราเนี่ยสายไฮไลท์เนี่ยพร้อมเลยนะมีชุดแรๆครับไปดูหน้าโปรไฟล์กันเลยครับนะมาด้วยเลเวล63ครับไลท์1348ครับอยู่ดีก็ตามนี้เลยครับมาขั้นสิทธิ์ก็ตามนี้บอกเลยว่ามีเซตมาป่าจิ้งจอก RUOK แน่นอนนะครับนะโอเคครับเราไปดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างครับนะแฟชั่นตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับนี่ครับ บอกเลยว่าหัวอะไรต่างๆกันตาแดงตาดำนะครับนะผมตรงนี้ผมนี่ผมนี่ผมนี่ครับมีแน่นอนครับบอกเลยว่าหัวบาวันส้มนะครับต่อไปมาดูแว่นตาครับนะแว่นตาก็จะตามนี้ครับนี่ ตึงๆอ่ะตึงๆอ่ะนี่ไงครับนะหนวดขาวอะไรเนี่ยครับเส้นของ APELAPATO อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับทุกคนครับ 1,300 บาทครับทุกคนครับนะชุบหลุดปริศนามีแน่นอนครับนี่ครับตาแดงครับต่อไปมาดูเสื้อกันบ้างครับเสื้อก็จะมีตามนี้เลยนะครับนะบอกเลยตึงๆแร่ๆตึงๆมหาเทพมหาก๊อตโคตรก๊อตอ่ะ นะครับนี่เลยนะครับนะเสื้อของเรานะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกล้ามดำครับกล้ามดำก็มีนะครับนะหรือว่าชุดแบบนี้ครับ บอกเลยว่าเท่อะสายไฮไลท์อ่ะยังไม่ควรพลาดนะครับนะทุกคนอย่าลืมนะครับสายไฮไลท์เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ นี่เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นชุดโครงกระดูกครับ 1,300 บาทครับทุกคนครับนะ 1,300 บาทนะครับมาปิดกันได้เลยนะครับนะใครทันก็ทันใครไม่ทันก็ไม่ทันนะครับนะบอกเลยว่าถ้าใครพร้อมโอนคือพร้อมโอนไม่ต้องมีจองไม่ต้องมีผ่อนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยไม่รับผ่อนรับจองรับอะไรนะครับทุกคนครับ โอเคมาดูกางเกงกันบ้างครับกางเกงสายไฮไลท์เนี่ยมีแน่นอนครับนะนี่เลยครับกางเกงนักบอลกางเกงสีขาวกางเกงเซตเปลาปาโต้อะไรกางเกงก็มีครับนะทุกคนนะนี่เลยนี่เลยนะครับคนครับสำหรับใครที่อยากสนใจอยากซื้อขายนะครับก็ทักมารวดเร็วทันใจนะครับเมื่อคลิปนี้ลงทุกคนสนใจปุ๊บทักมาเลยนะครับที่เพจครูต้วยนั่นเองนะครับนะทักมาที่เพจนะครับห้ามทักไปที่ Facebook ส่วนตัวนะไม่เจอแน่นอนครับนะต่อไปชุดเซ็ตครับนี่เลยครับชุดเซ็ตของเราครับก็จะตามนี้ครับเป็นไงนะครับโอเคครับมาดูอื่นๆกันบ้างครับอื่นก็มีคริสตัล4ลูกนะครับนะลูกแก้วอีก4ลูกอ๋อไม่ใช่ครับมีคริสตัล20ลูกลูกแก้ว4ลูกนะครับทุกคนครับก็จะตามนี้ครับบัตรอื่นเพิ่มกล่องของเราเนี่ยไปเปิดเอานะครับต่อไปมาดูแฟชั่นผู้หญิงกันบ้างนะครับเปลี่ยนตัวละครตัวละครก็ตามนี้ครับมีตัวละครหลักครบนะครับพร้อมเล่นเลยนะครับดูตัวแฟชั่นตัวละครผู้หญิงกันบ้างครับนี่ครับทุกคนครับ เป็นไงนะครับหัวก็จะตามนี้ครับหัว RUOK มีแน่นอนครับนะหรือว่าจะเป็นหัวแบบนี้ครับนี่ครับเซตของนางสีดาใช่ปะติยาหัวนะครับก็ตามนี้เลยนะครับนะหัวของเรานะครับต่อไปมาดูแว่นตากันบ้างครับแว่นตาก็จะตามนี้เลยนะหลายคนต้องการแว่นตานี้หมวกกันน็อกอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะ โคตรแรงครับเซต APELAPATO อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวหนวดเขียวหนวดดำนี่เลยนะครับ 1,300 บาทครับรหัสสินค้า014นะครับนะ014นั่นเองนะครับนะชุดเซตก็จะตามนี้นะครับ นี่เลยนะครับชุดเซตของเรา นะครับนี่ครับเสื้อซีซั่น5ครับเสื้อแรงโกซีซั่น5ก็มีเหมือนกันนะครับนะบอกเลยว่าเลนแลบอกเลยใส่แล้วเท่ใส่หล่อเท่อะซีซั่น5ใครจะเล่นได้ครับนะ นี่ครับทุกคนนะหลายคนก็อยากจะได้กางเกงแบบ RUOK อายุเขาไปทำสายไฮไลท์ก็ได้เหมือนกันครับแต่นี้ก็เล่นได้เหมือนกันครับ 1,300 บาทนะครับนะรหัสสินค้า014นั่นเองครับ014ครับถ้าใครสนใจก็นี่ครับก็จิอะไรต่างๆโอ้เยอะแยะมากมายครับโอเคก็จะตามนี้นะครับนะสำหรับใครสนใจก็อย่าลืมทักมาแล้วกันนี่ครับทุกคนครับคู่หูก็จะตามนี้นะครับบอกเลยว่าเอาไปอัพกันได้เลยนะครับนะมาดูคอลเลกชันครับนะนี่เลยครับมีท่าเศร้าครับท่าดันพื้นเนี่ยโอ้โหเป็นไงดันพื้นท่าไก่ครับทุกคนครับนะท่า mommy dance ครับเป็นไงนี่ครับป้าป้าป้าให้โอ้โหบอกเลยว่าเรนแลครับทุกคนครับบอกเลยท่าไก่ mommy dance มีครับทุกคนกระเป๋าสะพายนี่ก็ตามนี้เลยนะครับนะสำหรับใครอยากได้ก็ไปสานต่อ 1,300 บาทคุ้มๆอ่ะ เขาฝากขายแค่นี้ผมว่าขายแค่นี้อ่ะทำไมขายถูกจังเขาฝากขายแค่นี้ไงทุกคนหลายคนพี่ขายถูกจังพี่เกียนหรือเปล่าวะจะมาเกียนอะไรทุกคนนะถ้าผมเกียนผมก็ได้แค่เงิน1,100 200แค่นั้นแหละครับนะถ้าผมทำงานสุจริตอ่ะผมก็สะสมไปเรื่อยๆครับทุกคนผมไม่โกงไม่เกียนหรอกนะครับนะมาดูอาวุธครับบอกเลยว่า 1,300 บาทได้อาวุธอะไรบ้างนะครับนี่เลยครับนะ M4 นะครับต่อไป AK ครับนะยูนิคอร์นบอกเลยแรงๆครับนี่ครับ M14 ครับต่อไปนี่ครับสกาครับ สกาแบบว่าคิวปิดอ่ะ 1,300 บาทได้ขนาดนี้เลยเหรอทุกคนคุ้มเกินลั่น2ลั่น3กอซ่าของเราไม่มีครับนะ นี่ครับ M249 ครับทุกคนครับปืน60 นัดอะอะไรอะนี่ครับ XM8 ลั่นซองเฮ้ยนี่ 1,300 เองเหรอทุกคนใครทันก็ทันนะบอกเลยโอ้โหทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทันนี่ครับนะนี่ครับนะ VS ครับนี่บอกเลย MP40 ครับทุกคนสีแดง EVO ด้วยนะครับนะลั่นบอกเลยโคตรเท่นะครับมาดู shotgun บ้างครับลูกซองไฟบรรลัยกันนะครับ SPAS ของเรา sniper ก็ตามนี้ครับ pistol ก็ตามนี้มาลีครับนี่เลยนะครับกระทะหิมะอ่ะ ไม่เอามากลับมาขายไม่นำกลับมาขายแล้วก็คาตนะไฟเป็นไง 1,300 บาทนะครับถ้าใครสนใจลูกระเบิด8ลูก ice wall 4ลูกนะครับถ้าใครสนใจเฮ้ย ice wall แบบมี ice wall นิวเคลียร์ ice wall บังเกอร์อ่ะเป็นไงโคตรแรงครับ 1,300 บาทด้วยรหัสสินค้าที่ 014 ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทัก Facebook ทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคไปต่อกันเลยโอเคครับผมก็อยู่กับรหัสสินค้า 015 นะครับในราคา 1,500 บาทนะครับทุกคนครับชุดนี้ก็ตามนี้เลยนี่ยังไม่ได้แต่งนะครับนะบอกเลยว่าหน้าโปรไฟล์ของเราก็จะตามนี้ครับมาด้วยเลเวล62 ไลท์500นะครับนะก็จะโครงสร้างก็ตามนี้มีหัว RUOK อยู่นะครับโปรไฟล์ก็ตามนี้เลยนะครับเราไปมาดูแฟชั่นตัวละครกันบ้างตัวละครของเราครับบอกเลยว่ามีโคโนอันโลครับตัวละครหลักครบนะครับคนพร้อมเล่นเลยนะครับไม่ต้องไปซื้ออีกให้มากมายนะครับหัวก็จะตามนี้ครับบอกเลยว่าหัวหล่อๆเท่ๆนี่ไงหัวแฟกโฟบอกเลยแฟกโฟมีทุกชุดครับทุกคนครับนะโอ้โหเกินไปครับหัวหล่อๆเท่ๆแฟกโฟของเราเป็นไงเป็นครับหัวก็ตามนี้ครับผ้าปิดปากผ้าปิดปงผ้าปิดปากหัวดีเจหัวอะไรอ่ะ เป็นไง นี่ครับนะต่อไปแว่นเซ็ตแว่นของแว่นตาครับแฟกโฟครับหัวหล่อๆเท่ๆหล่อเท่หล่อเท่ตึงๆอ่ะไม่ว่าจะเป็นหนวดขาวก็มีเหมือนกันครับอุ้ยโคตรหล่ออะไรเนี่ยคนดูดิใครสนใจนะครับในราคา 1,500 บาทก็สนใจมาซื้อได้นะครับทุกคนครับต่อไปมาดูแฟชั่นเสื้อกันบ้างครับเสื้อนี่เลยนี่บอกเลยว่าขั้นตึงๆอ่ะ ASUS 12,000ก็ยังมีครับทุกคนนะ บอกเลยนี่ไป ครับดูเองครับสำหรับใครสนใจชุดฟุตบอลอะไรต่างๆก็ยังมีครับนะไม่ว่าจะเป็นเสื้อตัวนี้ก็ยังมีครับนะบอกเลยว่าแรๆนะครับไม่นำกลับมาขายนะบอกเลยเสื้อของ AirPay นะครับนี่ครับนะกางเกงของเราแฟชั่นกางเกงครับแฟกโฟของเรานะไม่ว่าจะเป็นมายาลาบอะไรพี่ตูนบอดี้สแลมอะไรต่างๆนะครับนะ หัวขาวหล่อๆวันนี้ไม่นำกลับมานะครับทุกคนครับบอกเลย นะเซตบุรุษปริศนาเซตบุรุษเซตดำอะไรต่างๆนะครับนะกางเกงสายอะไรอายุโอเคอายุโอเคโอเคอะไรต่างๆครับนะนี่เลยครับรองเท้าแฟชั่นรองเท้าก็จะตามนี้ครับเป็นไง ว่าตึงๆครับในราคา 1,500 บาทครับสำหรับใครสนใจก็อย่าลืมมาสนใจกันได้นะครับมาสอบถามกันได้นะครับนะมาดูครับคริสตัล58 ลูกครับ คริสตัล58 ลูกครับลูกแก้ว9ลูกแล้วก็อะไรสุ่มอะไรนะบัตรเป็นชื่อ1ใบนะเอาซื้อไปเนี่ยพร้อมเปลี่ยนชื่อบอกเลยซื้อไปอันดับแรกเนี่ยเปลี่ยนชื่อก่อนเลยนะครับต่อไปเรามาดูแฟชั่นตัวละคร กันบ้างของเคลลี่
I love feeling the wind in my hair.
ครับนี่เลยนี่ครับนะ หัวอายุโอเคครับมีแน่นอนครับทุกคนครับนี่ หัวตึงๆหัวเอาหมวยหัวคาบุกิอะไรต่างๆโอ้ดูดิคาบุกิโอ้โคตรตึงอ่ะ ทุกคนดูนะครับดูเอาเองแล้วกันนะครับนะนี่ครับนะทางเราเซต APELAPATO ก็ยังมีครับนะเบิ่งเลยนะครับนี่เป็นไงเซต APELAPATO ครับนะหัวขาวอะไรต่างๆครับ แว่นตาตึงเอา นี่ครับเป็นไง เป็นไง พูดเยอะทุกคนเจ็บคอพูดทั้งวันแล้วสอนนักเรียนก็เหนื่อยแล้วนะฮะ ใครอยากซื้อก็ 1,500 บาทนะครับรหัส015นะครับ015รหัส015นะครับ 1,500 บาทสำหรับใครที่อยากจับจองก็สามารถมาจับจองได้เลยนะครับนะ015ของเรา 1,500 บาทครับมีหมัดไฟไซตามะอะไรต่างๆ ก็ตามนี้เลยนะครับเรามาดูโอเคต่อไปมาดูคู่หูกันบ้างครับนะคู่หูนี่เลยนี่ครับนะบอกเลยเบอร์เรียนแรกคู่หูครบเล่นอ่ะพร้อมเล่นอ่ะเอาไปเรียกใช้เอาเลยครับนะต่อไปคอลเลกชันครับนะนี่เลยทุกคนท่าทางหมัดไฟบรรลัยกันส่งหัวใจอะไรต่างๆครับ เป็นไง นี่ครับท่าทางนี่แหละอุ้ยทุกคนอยากเลื่อนแบบบลึดนึงเลยอ่ะในกระเป๋าครับมีกระเป๋ากระต่ายสุดแรงครับทุกคนครับนี่ไงนี่ไงครับเมื่อกล่องดวงใจกันบ้างครับนี่เลยนี่ครับพาหนะครับโอ้โหพาหนะเลือกใช้เอาเลยครับจะขี่คันไหนครับนะ นี่มีแม่มดด้วยนะครับนะร่มชูชีพของเรานะครับร่มชูชีพไซตามะสุดแรงนะครับไม่นำกลับมาขายนะบอกเลยใครไม่มีรีบไปซื้อนะครับเมื่อหลังวันที่8เนี่ยไม่มีขายแล้วนี่ครับนะร้านนี้ 1,500 บาทครับย้ำ 1,500 บาทนะครับทุกคนครับ เรามาดูอาวุธกันบ้างครับ 1,500 บาทมีอะไรบ้างครับมี M4 ครับลั่น2ครับอุ้ยสกาเวล6เฮ้ย แค่ 1,500 บาทได้สกาเวล6คุ้มอ่ะทุกคนดูเอาไปแอคโชว์สาวครับทุกคนครับนะ นะครับเป็นไงสกาชมพูครับ 1,500 บาทเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า 1,500 บาทได้ขนาดนี้เลยเหรอดูครับนะนี่ครับ EVO ลั่นด้วยครับลั่น1ด้วยครับนะพอใช้ครับนะ มันเป็นโคตรเท่นี่ไง UMP ครับของแร่ๆของเรานี่ไง นี่ไงนี่ไงเป็นไงนะครับก็สนใจก็จับจองครับลูกซอง EVO ครับทั้ง2แบบเลยนะครับนู่นครับนะสเปซของเราโอ้โหแล้วแต่เลือกใช้นะครับ sniper pistol ของเราครับมาลีนี่ไงกระทะหอกอะไรต่างๆแล้วก็ เป็นไงตึงๆอ่ะ คาตานะชมพูก็มีนะไม่ว่าจะเป็นหมัดโลกันหมัดจริงจังครับเอาไปชกหนี นะครับนี่ไงระเบิดครับ19ลูกแล้วก็ไอวอล5แบบครับนะนี่ครับทุกคนครับนะในราคา 1,500 บาทกับรหัสสินค้า015นะครับทุกคนครับโอเคครับ